ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ตำนานเหนือกาล Story จากเรื่องเมื่อเธอกับฉันได้พบกัน ภายในห้องประชุมบนตึกสูงของกลุ่มทุนร่วมจากสิงคโปร์ แสงจากโปรเจคเตอร์ฉายภาพกราฟเส้นรายได้ และไดอะแกรมความเชื่อมโยงของหลีกรุปปรากฏขึ้นเงียบๆบนผนัง เสียงเครื่องปรับอากาศดังกระทบความเงียบ เสริมบรรยากาศกดดันในห้องที่เต็มไปด้วยผู้บริหารจากหลายประเทศ แชอารินยืนอยู่หน้าจอด้วยท่าทีมั่นใจ เธอสวมสูทสีแดงเข้มสะดุดตาผมยาวสลวยถูกรวบไว้อย่างเนียบ หน้าเรียวเฉียบและดวงตาเย็นชา นี่คือจุดที่เราจะโจมตี เธอชี้นิ้วไปยังแผนภาพจุดอ่อนของหลีกรุปอย่างชัดเจน ถ้าเราควบคุมสื่อและปล่อยข่าวเชิงลบผ่านช่องทางของเรา โดยเฉพาะข่าวซุบซิบเรื่องส่วนตัว เราจะสามารถสั่นคลอนความมั่นใจของนักลงทุนได้ภายในสองสัปดาห์ ชายต่างชาติในชุดสูทหรูพยักหน้าอย่างพอใจพลางจุดบุหรี่ด้วยท่าทีสงบนิ่ง ขณะที่อียูจินเดินเข้ามาสมทบพร้อมพยักหน้าทักทายผู้ร่วมประชุม ผมเตรียมทีมฝั่งโซเชียลเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งคอนเทนต์ปั่นกระแสในประเทศและแปลเป็นอังกฤษสำหรับตลาดต่างชาติ คนของเราฝังตัวอยู่ในแผนกการเงินหลีกรุปได้หนึ่งคนแล้วข้อมูลภายในจึงไหลมาสม่ำเสมอ แชอารินยิ้มบางๆก่อนจะหยิบแฟ้มเอกสารออกมา ภายในคือภาพของฮานึนที่ถูกแอบถ่ายในช่วงก่อนแต่งงาน ทั้งขณะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ขายกาแฟหน้าหอพักและใบสมัครงานเก่าๆ เป้าหมายต่อไปคือภาพลักษณ์ภรรยา เธออ่อนโยนเกินไปสำหรับโลกธุรกิจแต่ยิ่งเปราะบางเราก็ยิ่งปั้นเรื่องได้ง่าย ยิ่งถ้าชีวิตเธอเคยอยู่ในสลัมแบบนั้นเราก็มีจุดให้โจมตีไม่รู้จบ อียูจินพูดต่อด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นพลางเปิดจอแท็บเล็ตแสดงภาพกราฟิกของรายการโทรทัศน์ พรุ่งนี้ ผมจะเชิญเธอไปออกสื่อกับเรา ในฐานะอดีตคนรู้จักพร้อมคำถามที่เธอไม่มีวันเตรียมตัวทัน เสียงหัวเราะเบาๆดังจากชายต่างชาติอีกคน ก่อนที่แชอารีนจะกล่าวเสริมด้วยรอยยิ้มเย็นชา นี่คือแค่จุดเริ่มต้นพวกคุณจะได้เห็นว่าความนิ่มนวลของผู้หญิงธรรมดา จะถูกบดขยี้ได้ง่ายแค่ไหนเมื่อเข้าสู่สนามจริงของธุรกิจ ขณะเดียวกันที่บ้านพักของประธานลีซอจุน ห้องทำงานส่วนตัวเงียบสงบซอจุนนั่งพิงพนักเก้าอี้ ดวงตาคมกริบจ้องไปยังหน้าจอแท็บเล็ตที่แสดงภาพเบลอๆของการประชุมลับจากฝั่งสิงคโปร์ ซออึนชังเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มข้อมูลในมือน้ำเสียงเธอราบเรียบแต่เร่งด่วน กลุ่มสิงคโปร์กำลังเตรียมรายการโทรทัศน์พิเศษ โดยมีแชอารีนเป็นแขกรับเชิญ และอาจมีการกล่าวพาดพิงคุณฮานึนอย่างจงใจค่ะ ซอจุนกำมือแน่นดวงตาเปล่งประกายแข็งกร้าวทันที ถ้าเธอกล้าเปิดหน้า งั้นเราก็จะเล่นแบบเปิดหน้าเช่นกัน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วต่อสายตรงถึงสถานีโทรทัศน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ผมต้องการเวลาสัมภาษณ์สดคืนพรุ่งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจแต่เพื่อพูดในฐานะสามีของฮานึลด้วย แสงไฟในห้องทำงานสว่างขึ้นเล็กน้อย เงาของชายหนุ่มผู้แบกรับทุกสิ่งบนบ่ากำลังลุกขึ้นอย่างสง่าผ่าเผย ศึกครั้งนี้ ไม่มีใครได้เปรียบเว้นแต่คนที่กล้าเปิดใจตรงๆ ต่อลมหายใจของความรักและศักดิ์ศรี ค่ำคืนวันถัดมา ภายในสตูดิโอของสถานีโทรทัศน์ชั้นนำของเกาหลี บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักผู้คนเดินขวักไขว่ ช่างกล้อง ทีมโปรดิวเซอร์และนักข่าว จากสำนักต่างๆมารวมตัวกันแน่นห้องส่ง กลางฉากเวทีมีเก้าอี้สองตัวตั้งไว้ตรงกลาง พร้อมป้าย backdrop สีทองที่เขียนว่า เปิดใจเปิดความจริง Special Live Talk เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นเมื่อพิธีกรชื่อดังเดินขึ้นเวที พร้อมกล่าวเปิดรายการอย่างมั่นใจ คืนนี้ เราได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญที่ไม่ค่อยปรากฏตัวในสื่อ และเขาจะมาเคลียร์ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ เสียงปรบมือดังขึ้นทันทีเมื่อภาพของ ประธานลีซอจุน ปรากฏบนจอเลดด้านหลังพร้อมเสียงดนตรีประกอบที่เร้าใจ กล้องซูมไปยังทางเดินด้านข้างที่ประตูเปิดออก ซอจุนในชุดสูทสีเข้มเดินออกมาอย่างมั่นคง สีหน้าเยือกเย็นและสงบนิ่งตามสไตล์ พิธีกรกล่าวทักทายแต่ซอจุนเพียงพยักหน้าเบาๆก่อนนั่งลงบนเก้าอี้ตรงกลางเวที ประธานลีคะหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับคุณและภรรยา โดยเฉพาะความเหมาะสมของเธอในฐานะภรรยานักธุรกิจ คุณอยากชี้แจงอะไรไหมคะ ซอจุนยิ้มน้อยๆก่อนตอบเสียงเรียบแต่หนักแน่น ผมอยากใช้เวลานี้ เพื่อพูดในฐานะผู้ชายคนหนึ่งไม่ใช่ประธานบริษัท กล้องแพนซูมเฉพาะใบหน้าของเขา เผยให้เห็นดวงตาคมที่ซ่อนอารมณ์ลึกๆไว้อย่างแนบเนียน ผู้หญิงคนนั้น เธอเป็นคนเดียวที่ไม่เคยสนใจอำนาจของผม แต่เธอเคยยื่นข้าวกล่องให้ผมตอนผมล้มลง เธอคือความกล้าหาญในวันที่โลกเย็นชา เสียงในสตูดิโอเงียบกริบทุกคนตั้งใจฟัง คนที่เคยอยู่ในตรอกแคบๆขายกาแฟหน้าหอพัก อาจดูไม่มีอะไรแต่เธอคือคนที่ทำให้ผมอยากกลับบ้านเธอคือบ้านของผม พิธีกรเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะถามคำถามสำคัญ
ช่องตำนานเหนือกาล Story
มีข่าวลือว่า มีหลักฐานเกี่ยวกับอดีตของเธอที่อาจทำให้สถานภาพการสมรสของคุณถูกท้าทาย คุณคิดเห็นอย่างไรคะ ซอจุนหยิบซองเอกสารจากกระเป๋าแจ็คเก็ตแล้วเปิดออกเบาๆแสดงให้กล้องเห็นเอกสารจดทะเบียนสมรสฉบับจริง ที่มีลายเซ็นของเขาและฮานึนชัดเจน นี่คือเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมายและนี่ คือหัวใจของผมที่เลือกเธอด้วยตัวเองไม่ใช่ด้วยกฎหมาย เสียงปรบมือกึกก้องไปทั่วห้องส่ง ผู้คนในโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์คลิปสดแบบเรียลไทม์ ขณะเดียวกันในห้องพักศิลปินหลังเวที ฮานึนนั่งอยู่กับซออึนชังมือเธอสั่นเล็กน้อย ดวงตาแดงก่ำแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอกำสั้นออยคอจี้หัวใจที่ซอจุนให้ไว้แน่น ฉัน ไม่คิดว่าเขาจะพูดแบบนี้ต่อหน้าคนทั้งประเทศ ซออึนชังยิ้มบางๆเพราะเขาไม่เคยมองคุณเป็นแค่ภรรยา เขามองว่าคุณคือหัวใจของชีวิตเขา และไม่มีเกมไหนที่เขายอมให้ใครแตะหัวใจเขาได้ ขณะเดียวกันที่ห้องพักโรงแรมอีกฟากหนึ่งของโซล แชอารินยืนกอดอกอยู่หน้าจอโทรทัศน์ใบหน้าเธอแข็งทื่อ ดวงตาเยือกเย็นเริ่มสั่นไหว เขากล้าพูดออกสื่อแบบนั้นเลยเหรอ อียูจินที่นั่งอยู่ไม่ห่างพ่นลมหายใจออกเบาๆนั่นสิ เราประเมินเขาต่ำไปอีกแล้ว แชอารินบีบกำปั้นแน่นก่อนจะหันไปคว้าแฟ้มใหม่ขึ้นมา ถ้าเขาใช้ความรักเป็นอาวุธ งั้นฉันจะใช้ความแค้นเป็นดาบ เธอเงยหน้ามองจออีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยความดุดัน ศึกแห่งความรู้สึก ยังไม่จบเพียงแต่เปลี่ยนเวทีจากเกมธุรกิจ สู่สนามหัวใจที่ไม่มีใครยอมแพ้ เสียงคลื่นซัดกระทบชายฝั่งเบาๆยามเย็น แสงแดดสีทองทอดผ่านผืนน้ำระยิบระยับ บ้านพักหลังใหญ่ริมทะเลของตระกูลลีตั้งตระหง่านอยู่บนเนินทรายขาว ซอจุนจอดรถแล้วหันมายิ้มให้ฮานึนที่กำลังลูบท้องเบาๆเหนื่อยไหมครับ เขาถามขณะเปิดประตูให้เธอลงจากรถ ฮานึนส่ายหน้ายิ้มบางๆไม่ค่ะ แค่ตื่นเต้นนิดหน่อยบ้านริมทะเลของตระกูลคุณ มันสวยกว่าที่ฉันคิดไว้มาก เขากุมมือเธอไว้แน่นขณะพาเดินเข้าสู่ตัวบ้าน ในตัวบ้านกลิ่นไม้หอมอ่อนๆลอยคลุ้ง เสียงคลื่นจากระเบียงหลังบ้านยังคงได้ยินชัดเจน หลังจัดเก็บสัมภาระเรียบร้อยทั้งคู่ก็เปลี่ยนเป็นชุดลำลอง และเดินออกมานั่งตรงชานไม้ริมทะเล แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าฮานึนพิงไหล่เขาเบาๆบางที ฉันก็ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้จริงๆซอจุนก้มลงมองเธอก่อนจะยกมือขึ้นลูบผมเธอเบาๆผมเองก็ไม่เคยคิด ว่าจะได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแบบนี้คุณทำให้ทุกอย่างในชีวิตผมมีความหมาย เธอยิ้มดวงตาเป็นประกาย แล้วคุณอยากให้ลูกของเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เขาหัวเราะเบาๆก่อนจะตอบผมอยากให้เขามีรอยยิ้มเหมือนคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามขอแค่เขามีหัวใจที่อบอุ่นเหมือนแม่ของเขา ฮานึนยกมือกุมท้องอีกครั้งดวงตาเธอมีแววซึ้ง คืนวันนั้นแสงจันทร์ส่องลอดม่านบางในห้องนอนริมทะเล ลมทะเลพัดเย็นสบายทั้งคู่เปลี่ยนชุดเป็นเสื้อคลุมบางๆขณะนั่งจิบโกโก้อุ่นริมเตียง ซอจุนลุกขึ้นเดินมาหยุดตรงหน้าฮานึน ก่อนจะคุกเข่าลงแล้ววางมือลงบนหน้าท้องเธอ ขอบคุณที่อดทนขอบคุณที่ให้ผมเป็นพ่อของลูกนะครับ คำพูดนั้นไม่ได้ดังนัก แต่หนักแน่นจนเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ ฮานึนยิ้มบางๆขณะก้มลงหยิบหนังสือที่วางอยู่ปลายเตียง เธอสวมเสื้อเชิ้ตขาวบางคอกว้างเผยให้เห็นเนินอกกลมกลึงขาวนวลอย่างไม่ตั้งใจ ซอจุนเงยหน้าขึ้นแล้วชะงัก ถึงเขาจะเห็นอยู่บ่อยๆแต่ฉากนี้ มันมีความรู้สึกไม่เหมือนวันทุกวัน ดวงตาคมลึกสะท้อนความรู้สึกรุนแรง เขาเอื้อมมือไปโอบเอวเธอไว้แน่นขึ้นอย่างอ่อนโยน ฮานึนหันมามองก่อนจะยิ้มอย่างรู้ทันว่าสามีต้องการอะไร เธอยิ้มในใจว่า เข้าแผนของเธอแล้ว เขาสัมผัสด้วยมือที่อบอุ่นของเขา แผ่ซ่านขึ้นมาจากสะโพกของเธอ จนถึงแผ่นหลังที่ขาวเนียน ลมหายใจของทั้งสองเริ่มหนักแน่นขึ้น ความเงียบงันระหว่างกันกลับยิ่งแน่นแฟ้น เขาดึงเธอเข้ามากอดแน่นขึ้นฝ่ามือค่อยๆเลื่อนไปตามแนวหลังลงไปที่สะโพก และต้นขาใต้เสื้อคลุมบางเบาของเธอจนเธอต้องคางเบาๆโดยไม่รู้ตัว คืนนี้ ขอให้ผมได้แสดงความรักอีกครั้ง ในฐานะสามีของคุณและพ่อของลูกเรานะครับ ฮานึนไม่ตอบแต่หลับตาลงช้าๆและพยักหน้าเบาๆเสียงคลื่นด้านนอกคอยเป็นพยานแห่งความรู้สึก บรรยากาศโรแมนติกที่เงียบสงบทำให้ค่ำคืนนั้น กลายเป็นช่วงเวลาแสนพิเศษเหมือนเวลาหยุดนิ่ง มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่ดำรงอยู่ ภายใต้ผ้าห่มสีขาวที่อบอุ่นร่างกายสองร่างแนบชิดแต่หัวใจยิ่งใกล้กว่าหลายเท่า ความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันในคืนนั้น ไม่ใช่แค่ความรักของคนสองคนแต่เป็นคำมั่นสัญญาแห่งครอบครัว เป็นหลักฐานของอนาคตที่พวกเขาจะร่วมสร้างไปด้วยกัน และในช่วงเวลานั้นเองโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดพวกเขาต่างก็เข้าใจ ด้วยหัวใจที่รักกันมากกว่าเดิม แสงแดดอ่อนๆทอดผ่านผ้าม่านบางลงบนเตียงนุ่มฮานึนลืมตาตื่นอย่างช้าๆพร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นที่ยังไม่จางหายจากคืนที่ผ่านมา ซอจุนนั่งอยู่ปลายเตียงเขากำลังเปิดกล่องเล็กๆใส่ขวดน้ำมันหอมระเหย ดวงตาเขาอ่อนโยนเมื่อหันมามองเธอ นอนต่ออีกหน่อยก็ได้นะครับ วันนี้ไม่มีประชุม ไม่มีคนมากวนมีแค่เราสามคนเท่านั้น เธอยิ้มเบาๆขณะลูบหน้าท้องลูกดิ้นนิดๆแล้วค่ะ สงสัยจะมาฟ้องว่าเมื่อคืนนี้พ่อรังแกแม่เธอยิ้มตาหยี ซอจุนชะงัก แล้วหัวเราะออกมา เขารีบโน้มตัวมาแนบแก้มลงบนหน้าท้องเบาๆด้วยสีหน้าเปี่ยมสุข สวัสดีครับลูกพ่ออยู่นี่นะ พ่อไม่ได้ตั้งใจแกล้งแม่นะ แต่แม่แกล้งพ่อต่างหากล่ะ หากแม่ไม่ก้มลงให้พ่อให้เห็นอะไรบางอย่าง อืม เธอยิ้มแก้มปริ เปี่ยมสุข เพราะไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้ของสามีเลย เธอเห็นภาพสามีก้มลงแนบแก้มไว้กับท้องเธอ เธอรู้สึกดีมีความสุข น้ำตาซึมเล็กน้อย ความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อนเริ่มเบ่งบาน ความผูกพันลึกซึ้งแบบคนในครอบครัว ช่วงสายพวกเขาออกมานั่งที่ระเบียงไม้ริมทะเลลมพัดเบาๆ กลิ่นไอทะเลชัดเจนซอจุนตักผลไม้ใส่จานให้ฮานึนอย่างตั้งใจ จัดหมอนรองหลังให้เธอนั่งสบายที่สุด คุณไม่ต้องดูแลกันขนาดนี้ก็ได้นะคะฉันเกรงใจ ไม่ได้หรอกนะคุณคือภรรยาของผม
ช่องตำนานเหนือกาลสตอรี่
และแม่ของลูกผม ไม่มีสิ่งไหนสำคัญไปกว่าความสบายของคุณในตอนนี้ เธอกัดริมฝีปากพยายามกลั้นความซึ้งใจ เมื่อก่อนคุณเป็นประธานที่เย็นชาที่สุดที่ฉันเคยเจอเลยนะคะ เขาหัวเราะเบาๆและตอนนี้ล่ะครับ ตอนนี้ คุณเป็นสามีที่อบอุ่นที่สุดที่ฉันไม่เคยฝันว่าจะได้เจอ เสียงหัวเราะเบาๆของพวกเขาผสานกับเสียงคลื่น ช่วงเวลานั้นไม่ได้มีเพียงความรักแต่มันคือคำว่าครอบครัว ที่กำลังค่อยๆฝังรากลึกลงในหัวใจทั้งสอง บ่ายวันเดียวกัน ฮานึนกำลังงีบหลับอยู่บนโซฟาริมหน้าต่าง ขณะที่ซอจุนนั่งทำงานเบาๆอยู่ที่โต๊ะในห้องเดียวกันเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ดังขึ้นเบาๆเขาหยิบมือถือขึ้นมาดูข้อความจากหมายเลขที่ไม่ได้บันทึกชื่อ ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ดูแลฮานึนให้ดีนะ เธอเป็นคนดีมากกว่าที่ฉันคิดไว้ ซอจุนชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะอ่านข้อความซ้ำอีกครั้ง แล้วเลื่อนลงไปดูชื่อผู้ส่งที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ คุณแม่ เขามองฮานึนที่กำลังหลับอย่างสงบริมฝีปากคลี่ยิ้มอ่อนโยน ดวงตาเขาซ่อนแววซึ้งใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน บางที หัวใจของแม่เขาเองก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เสียงกล้องแฟลชวับไหวทั่วห้องส่งโทรทัศน์ขนาดใหญ่ รายการทอล์กโชว์ชื่อดังประจำคืนวันศุกร์ที่มีผู้ชมเรตติ้ง อันดับหนึ่งของประเทศกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางบรรยากาศเคร่งขรึมแต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ผู้ดำเนินรายการหญิงชื่อดังยิ้มแย้มขณะกล่าวเปิดรายการ พร้อมแนะนำแขกรับเชิญพิเศษของค่ำคืนนี้ คืนนี้ เรามีแขกคนสำคัญที่หลายคนรู้จักเธอในหลากหลายบทบาท ทั้งในวงการธุรกิจและสังคมชั้นสูงคุณแชอารีนค่ะ เสียงปรบมือดังขึ้นเมื่อหญิงสาวในชุดเดรสสีแดงเข้ม ก้าวออกมาด้วยท่าทีสง่างามดวงตาเธอเปล่งแสงแห่งความมั่นใจ แต่แฝงไว้ด้วยความเย็นชา แชอารีนรับคำถามแรกๆอย่างนุ่มนวลพูดถึงประสบการณ์ในธุรกิจ ความเปลี่ยนแปลงในวงการและบทบาทสตรีในยุคใหม่ จนกระทั่งพิธีกรเริ่มถามถึงความสัมพันธ์ในอดีตกับบุคคลในข่าวใหญ่ช่วงนี้ เธอยิ้มบางๆและตอบด้วยน้ำเสียงเรียบ ฉันเคยรู้จักเขา มากกว่าที่ใครหลายคนเข้าใจ เสียงฮือฮาเบาๆดังขึ้นในห้องส่ง แชอารีนเหลือบตามองกล้องก่อนจะพูดต่อด้วยความตั้งใจ และฉันก็รู้จักภรรยาของเขาด้วย ก่อนที่เธอจะกลายมาเป็นคุณนายหลีกรุปในวันนี้ ตัดภาพไปที่หน้าจอโทรทัศน์อีกช่องหนึ่ง ในห้องรับแขกของบ้านพักริมทะเล ฮานึนนั่งอยู่บนโซฟาอย่างสงบข้างๆคือซอจุนที่กำลังจ้องหน้าจอโดยไม่พูดอะไร เธอกำลังจะพูดอะไรอีก ฮานึนกระซิบเสียงเบา ซอจุนจับมือเธอไว้แน่นแล้วพยักหน้าให้เธอฟังต่ออย่างมั่นใจ กลับมาที่รายการ
ช่องตำนานเหนือกาลสตอรี่
ฉันมีภาพถ่าย เอกสารบางอย่าง ที่อาจทำให้บางคนอยากถามตัวเองใหม่ว่าใครคือผู้หญิงที่เหมาะสมกับตำแหน่งนั้นจริงๆ เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้งเมื่อจอด้านหลังเริ่มเลื่อนภาพ เป็นภาพถ่ายฮานึนสมัยทำงานร้านกาแฟ ภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเธอส่งของ และภาพครอบครัวเก่าที่ดูธรรมดาสามัญ แชอารีนพูดเสียงเรียบแต่แฝงด้วยเจตนา แน่นอนว่าความรักไม่ควรมีชนชั้น แต่ในโลกธุรกิจภาพลักษณ์คือทุกอย่าง ทันใดนั้นเองหน้าจอรายการสดถูกแทรกโดยคลิปจากสถานีเดียวกัน แต่เป็นรายการพิเศษที่ขึ้นว่าสัมภาษณ์พิเศษประธานลีซอจุน เสียงพิธีกรอีกคนดังขึ้น เรามีคำตอบจากท่านประธานลีแบบสดๆในเวลานี้ครับ ภาพตัดไปที่สตูดิโออีกแห่งซอจุนสวมสูทเรียบหรูนั่งสงบนิ่ง ด้านหลังมีโลโก้หลีกรุปอย่างชัดเจน ผมไม่เคยคิดจะตอบโต้อะไร แต่ในฐานะสามี และว่าที่พ่อของลูกผมขอพูดชัดๆว่า ภรรยาของผมไม่ใช่คนที่ใครจะมาแตะต้องด้วยคำพูดลอยๆได้ เสียงฮือฮาในห้องส่งของแชอารีนดังขึ้นทันที เมื่อจอโทรทัศน์เริ่มแสดงภาพหลักฐานทะเบียนสมรส รูปภาพของซอจุนกับฮานึนในชีวิตประจำวัน และคลิปเบื้องหลังที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ ของแชร์อารีนในการทำลายภาพลักษณ์ฮานึนด้วยเจตนา พิธีกรพูดตัดเข้ามา เราเพิ่งได้รับข้อมูลพิเศษจากทางกองบรรณาธิการ ดูเหมือนว่าเรื่องราวครั้งนี้จะไม่จบลงง่ายๆนะครับ ใบหน้าของแชร์อารีนเริ่มเปลี่ยนสีขณะที่อียูจินในมุมหนึ่งของห้องส่งก็กำมือแน่น ที่บ้านพักริมทะเลฮานึนหันมาซบไหล่ซอจุน ดวงตาเธอเอ่อคลอด้วยน้ำตาแห่งความรู้สึก ขอบคุณนะคะ ที่อยู่ข้างฉันเสมอมา เขาก้มลงกระซิบที่ข้างหูเธอเบาๆผมสัญญา จะไม่ให้ใครมาทำร้ายครอบครัวของเราได้อีกแล้ว รุ่งเช้าหลังจากเหตุการณ์ในรายการถ่ายทอดสด แฮชแท็กคุณนายหลีกรุป แฮชแท็กรักแท้ไม่แพ้ชนชั้น และแฮชแท็กลาก่อนแชร์อารีน พุ่งทะยานขึ้นอันดับหนึ่งในโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม บรรยากาศภายในสำนักงานใหญ่ของหลีกรุปกลับมาคึกคักอีกครั้ง เสียงพนักงานพูดถึงความประทับใจในคำสัมภาษณ์ของประธานเมื่อคืน ในขณะที่ซออึนชังกำลังเร่งตรวจสอบเอกสารสำคัญที่เพิ่งได้รับมา คุณซออึนชังคะ ข่าวเช้านี้รายงานว่ากลุ่มทุนจากสิงคโปร์เริ่มถอนหุ้นจาก โครงการร่วมทุนกับฝั่งแชร์อารีนแล้วค่ะเลขาคนหนึ่งรายงาน ซออึนชังยิ้มมุมปากยอดเยี่ยม ต่อไปเป็นคิวของพวกเราที่จะเดินหน้าเต็มกำลัง ในอีกด้านห้องประชุมลับของบริษัทคู่แข่ง แชร์อารีนก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าตึงเครียด ทุกสายตามองเธอด้วยความไม่พอใจโดยเฉพาะจากตัวแทนกลุ่มทุนหลัก เธอรับปากว่าจะควบคุมกระแสได้ แต่นี่อะไร หุ้นเราตกนักข่าวรายล้อมและชื่อของเธอกลายเป็นไวรัลเชิงลบไปแล้ว อียูจินพยายามพูดแทรกเรายังมีทาง ไม่มี นักลงทุนอาวุโสฟาดแฟ้มลงบนโต๊ะ ความเสียหายจากความมั่นใจที่สูญหายมันใหญ่กว่าที่พวกเธอเข้าใจ ชายต่างชาติเสริมด้วยน้ำเสียงเรียบเฉียบ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่มีสิทธิ์ใดๆในโครงการนี้อีกแล้วคุณแชร์อารีน ฉากถัดไปหน้าอาคารใหญ่ของสื่อโทรทัศน์ แชร์อารีนก้าวออกมาจากรถหรูด้วยแว่นตาดำ แต่เธอไม่สามารถหลบสายตาของนักข่าวได้ คุณแชร์อารีนคะ มีข่าวว่าคุณปลอมแปลงข้อมูลเพื่อทำลายภาพลักษณ์คู่แข่งจริงหรือไม่ คุณจะพูดอะไรถึงประธานลีและภรรยาของเขาไหมคะ เธอกัดฟันแน่นไม่ตอบคำถามใดๆและรีบเดินหลบเข้ารถ ที่บ้านริมทะเล ฮานึนนั่งพับเสื้อผ้าเด็กเบาๆขณะฟังเสียงข่าวจากโทรทัศน์ แชร์อารีนถูกปลดออกจากทุกตำแหน่ง และกลุ่มทุนได้ประกาศยกเลิกความร่วมมือทันที เธอวางเสื้อลงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความที่เพิ่งเข้ามา คุณแม่ขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมา เธอเป็นผู้หญิงที่คู่ควรกับลูกชายฉันจริงๆน้ำตาเอ่อล้นอีกครั้งแต่คราวนี้ ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด ค่ำวันนั้น ซอจุนกลับเข้าบ้านหลังจากประชุมใหญ่ด้วยใบหน้าเปี่ยมพลัง พวกเขาล้มแล้ว เราปลอดภัยแล้วนะ ฮานึนกอดเขาไว้แน่นแล้วกระซิบเบาๆข้างหู ไม่ใช่แค่เรารอดนะคะ แต่เราแข็งแรงพอจะปกป้องกันและกันได้แล้วจริงๆและในห้องนอนเล็กๆที่กำลังจะกลายเป็นห้องของลูกชาย ซอจุนหยิบกล่องของขวัญเล็กๆขึ้นมายื่นให้ฮานึน สำหรับแม่ของลูกครับ ภายในกล่อง คือสร้อยคอที่มีจี้รูปหัวใจเล็กๆในจี้ ผมใส่เสียงหัวใจลูกครั้งแรกที่เราฟังจากเครื่องอัลตราซาวด์ไว้ด้วยนะ เธอกลั้นน้ำตาไม่ไหวอีกต่อไป ก่อนจะผกอดเขาแน่นในแสงไฟอุ่นของห้องครอบครัว ครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น หกเดือนผ่านมาอย่างสงบ สายลมทะเลอ่อนๆพัดผ่านม่านผ้าสีขาวในบ้านพักริมทะเลของตระกูลลี เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังกระซิบเบาๆราวกับบรรเลงบทเพลงกล่อมชีวิตใหม่ที่กำลังจะถือกำเนิด ฮานึนนั่งพิงหมอนหนุนบนเตียง มือวางบนหน้าท้องที่เริ่มโตขึ้นตามกาลเวลา ดวงตาเธอมองออกไปนอกหน้าต่างที่เปิดรับแสงอาทิตย์อุ่นๆพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ที่แต่งแต้มด้วยความสุขและความตื่นเต้น ซอจุนเดินเข้ามาพร้อมแก้วน้ำอุ่น เขานั่งลงข้างเธอและค่อยๆจับมือเธอไว้แน่น อีกไม่นานแล้วนะครับ เรากำลังจะได้เจอลูกของเรา ฮานึนพยักหน้าเบาๆก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆด้วยความเขิน ฉันยังจำได้เลย ตอนที่เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันจริงจัง ฉันไม่คิดเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ซอจุนยิ้มแล้วค่อยๆโน้มตัวลงกระซิบที่หน้าท้องของเธอ ลูกครับ พ่อกับแม่รอเจอหนูมากเลยนะครับ พ่อสัญญาว่าจะปกป้องหนูด้วยชีวิต และแล้วช่วงเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึง กลางดึกคืนนั้น ฮานึนเริ่มมีอาการเจ็บท้อง น้ำเสียงของเธอสั่นเมื่อปลุกซอจุนที่นอนอยู่ข้างๆ ซอจุน ฉันว่า มันถึงเวลาแล้ว เพียงไม่กี่นาทีต่อมาทุกอย่างกลายเป็นความวุ่นวายเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรัก พ่อบ้านคังอินเตรียมรถไว้แล้วพร้อมกับกระเป๋าโรงพยาบาลที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ซอจุนประคองภรรยาขึ้นรถด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แต่แววตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ ณห้องคลอดของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง แสงไฟขาวสว่างทั่วห้อง พยาบาลและคุณหมอเคลื่อนไหวอย่างชำนาญ เสียงเครื่องวัดจังหวะหัวใจดังเป็นระยะระยะ ฮานึนกัดฟันแน่นน้ำตาไหลด้วยความเจ็บ แต่ไม่ยอมปล่อยมือจากมือของสามีที่ยืนอยู่ข้างๆ ซอจุนก้มลงกระซิบข้างหูเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คุณทำได้ ผมอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนทั้งนั้น
ช่องตำนานเหนือกาลสตอรี่
และในที่สุด เสียงร้องของทารกแรกเกิดก็ดังขึ้นในห้องคลอด ฮานึนหลับตาลงในวินาทีนั้น รอยยิ้มเปื้อนน้ำตาปรากฏบนใบหน้า ขณะที่พยาบาลยื่นทารกตัวน้อยมาให้เธอประคองไว้ในอ้อมแขน ซอจุนมองภาพตรงหน้าอย่างเงียบงัน ก่อนจะโน้มตัวลงจูบหน้าผากของภรรยา ขอบคุณนะครับ ที่ให้ผมเป็นพ่อของเด็กคนนี้ เธอมองเขาดวงตาเอ่อคลอด้วยน้ำตาแห่งความสุข ไม่ใช่แค่พ่อของลูก แต่คุณคือคนที่ทำให้ฉันรู้ว่าความรักที่แท้จริงคืออะไร สองวันถัดมาห้องพักฟื้นของโรงพยาบาลอบอวลไปด้วยบรรยากาศอบอุ่น แม่ของซอจุนเดินเข้ามาอย่างเงียบๆพร้อมดอกไม้ในมือ เธอหยุดยืนอยู่ปลายเตียง มองลูกชายและสะใภ้ที่กำลังนั่งมองลูกน้อยหลับปุ๋ยอยู่ ฮานึนเงยหน้าขึ้นช้าๆเมื่อเห็นผู้มาเยือน เธอยิ้มบางๆและพยายามจะลุกขึ้น ไม่ต้องลุกหรอกลูก นอนพักเถอะ น้ำเสียงของแม่ซอจุนฟังดูอบอุ่นผิดไปจากเดิม หญิงสูงวัยเดินเข้ามานั่งข้างเตียงวางดอกไม้ลง และเอื้อมมือไปลูบศีรษะของฮานึนเบาๆ ขอบใจนะ ที่ทำให้บ้านหลังนี้มีชีวิตอีกครั้ง น้ำตาของฮานึนไหลลงโดยไม่รู้ตัว เธอก้มศีรษะเล็กน้อยและกล่าวเสียงแผ่ว ขอบคุณค่ะคุณแม่ ที่ยอมรับหนู ภาพของครอบครัวสามรุ่นแม่ลูกชายสะใภ้และหลานชายตัวน้อย สะท้อนในแสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านหน้าต่าง นั่นคือช่วงเวลา ที่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในชีวิตของพวกเขา และเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าครอบครัวอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับฟังถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ ว่าสนุกเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตำนานเหนือกาล Story แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป